มันเป็นเรื่องที่คนทุกคนต้องรู้จักเหรอ
อืม นักคณิตศาสตร์อันดับหนึ่งของโลกคุณรู้จักไหม
F Pongpitak
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak นะครับ เอ่อพื้นหลังมันอาจจะดูรกๆไปนิดนึงนะครับคุณผู้ชมแต่ก็คือเร่งที่สุดแล้วตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะครับเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดคือเบิ่งรถกลับมาปุ๊บต้องรีบอัดเลยนัดน้องคนนี้ไว้นะครับประมาณสองทุ่มตอนนี้สี่ทุ่มกว่าก็ ผมขอโทษครับคุณผู้ชมซึ่งรายการวันนี้นะครับผมนั่นก็คือสวัสดีหมีจ๋า อี พี เท่าไหร่ไม่รู้เพราะอัดไว้เยอะมากและ อี พี นี้นะครับผมเป็นหนึ่งในอดีต idol อีกแล้วครับผมช่วงนี้เป็นอะไรกับวงการ idol วะกูไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับ <laughs> และอดีต idol ในวันนี้นะครับปัจจุบันเขาเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งยูทูบเบอร์นะแล้วก็ทำงานหลากหลายเยอะแยะมากมายถ้าเกิดมาขนาดนี้แล้วผมไม่บอกหรอกว่าเป็นใครเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันดีกว่าว่าคนคนนั้นเป็นใครแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะโอเคเพื่อไม่เป็นการรอช้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ปุ๊บ อ่ะสวัสดีใครครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตังตังจากตังตัง Channel
เอ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์เหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ไปกดติดตามเดี๋ยวนี้
โอ้นี่นี่นี่ผมผมกดติดตามช่องใน YouTube เนี่ยแค่ประมาณสิบกว่าช่องอย่างนั้นนี่คุณบังคับให้ผมกดนี่คุณต้องให้อะไรผมปะเนี่ย โอ้ ให้ใจผมด้วยอ่าไหนไหนคุณคุณแนะนำตัวใหม่สิคุณคือใครอะไรมาจากไหนอะไรยังไงฮะ
สวัสดีค่ะ ตังตังนะคะ จากช่องตังตัง Channel ค่ะ
ต้องมีคอนเซปต์เขานิดหน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณตังตังผมผมต้องถามงี้ก่อนอย่างแรกเลยนะที่แบบผมแบบได้คุณมาสัมภาษณ์อันเนี้ยผมต้องขอบอกเลยว่าอายาโกรธผมนะผมไม่รู้จักคุณ
ไม่เป็นไร เป็นเป็นเรื่องธรรมดา
เฮ้ยแต่แต่ว่าผมมาเพิ่งมารู้ที่หลังเว้ยว่าคือคุณน่ะเป็นอดีต idol เก่าตอนแรกอะผมอะแบบคิดว่าเฮ้ยคุณเป็นดารานักแสดงหรืออะไรหรือเปล่าคือแฟนผมมาบอกว่าเอ้ยตังตังเซเว่นเซนเก่าเอ้ยผมพูดชื่อได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
อ๋อพูดได้งั้นผมใช้คำว่าคุณเป็นอดีตเซเว่นเซนเก่าได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้ grad มานานยังฮะ
น่าจะปีนิดๆนะคะ
อ๋อปีนี้นี่แล้วอู้แสดงว่าคุณก็เป็น idol จนถึงแบบอายุเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบห้า
แบบเป็นสาวลำวงอะไร
อายุยี่สิบ เจ็ดค่ะ
เออเฮ้ยคุณเป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะที่กล้าตอบนะครับเนี่ยคือถามอายุเอ้ยผมถามคุณตรงๆเลยนะด้วยอะไรทำหน้ากดทำไม <laughs> ผมอยากรู้ว่าผมถามคุณตรงๆเลยว่าทำไมอ่ะเวลาถามอายุผู้หญิงทำไมเขาถึงโกรธกันผมไม่เข้าใจ
ก็เขาไม่อยากบอกมั้ ผู้หญิงก็ต้องแบบกลัวแก่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะมันมันก็แค่แบบอายุไหมอ่ะมันก็แค่แบบเฮ้ยหรือว่าเราเป็นผู้ชายเราไม่เข้าใจวะ
ใช่
จริงหรอ
เหมือนถามน้ำหนักอะน้ำหนักกับอายุเป็นสองสิ่งที่น่าจะไม่ควรถามค่ะ
จริงเหรอถ้าถ้าถามเขาโกรธไหมโกรธไหม
ถ้าเป็นตังตังไม่โกรธนะแต่แบบบางคนที่แบบเริ่มสูงอายุแล้วอาจจะโกรธอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
อื มโอเคปัจจุบันตังๆยี่สิบเจ็ดการมาแล้วประมาณปีครึ่งหูแสดงว่าคุณเป็น idol มาก็จนถึงอายุยี่สิบห้านี่ก็เอาเรื่องนะเนี่ย
โอ้ยไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคือวง Seven Sense เนี่ยน่าจะทำได้แค่ปีเดียวมั้งคะ
อืมเพราะว่าผมอ่ะไม่รู้จักใครคนอื่นใน
ใช่
Seven Sense เลยแต่ว่าที่ผมมารู้จัก Seven Sense เพราะว่ามีรุ่นน้องคนนึงเคยเป็นแบบดีเจเก่าใน Talk Talk คุณรู้จัก Talk Talk ป่ะ
รู้จัก
อ่ามันมีอยู่คนหนึ่งที่มาจาก Talk Talk และอยู่ในสังกัดเดียวกับผมแล้วผมมาเคยม่อเขาอยู่
โอ้ ศัพท์นี้คือแบบศัพท์ตอนมัธยมมากเลยหม้อเนี่ย
<laughs> คุณคิดว่าคนนั้นเป็นใครในวงเก่าคนน่ะ
ทอกทอกเหรอ
อืมอืมอืมคิดว่าใคร
ตรงคนนั้นเขาต้องทำทอกทอกด้วยปะ
อ่ะใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้นวะ
แต่ว่าตั้งว่าสไตล์พี่เอ็มน่าจะต้องเป็นหนิงหนิงปะ
เฮ้ยไม่ใช่ให้อีกตัวเรื่องหนึ่ง
ใครอ่ะ
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
แนวน่ารักหรือแนวแบบกริบกริบ
แต่ก่อนน่ารักปัจจุบันกึบกึบ
แต่ก่อนน่ารักปัจจุบันกรุบกรุบเหรอ เลิกลากเลยอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
อ่ะลองลองเดามาอีกสักคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
ปัจจุบันยังทำ idol อยู่อยู่วงชื่อสองพยางค์ double สองครั้ง
แฮมมี่เหรอ
ถูกต้องครับผมอ่า
อ๋อเดี๋ยวนี้เขากรุบกรุบแล้วเหรอเขาก็ยังน่ารักอยู่
โอ้ยเอาอะไรมาน่ารักอ่ะ insert ขึ้นสามสองหนึ่ง เขาก็โตตามวัยก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะคุณอ่ะผมมารู้จักกับแฮมมี่เว้ยอันนี้ไม่ได้โม้นะบอกอันนี้เป็นมุกเฉยๆนะ <laughs> คือรู้จักกับแฮมมี่เพราะแฮมมี่เคยเป็นแบบอดีตดีเจเก่าใน Talk Talk ห้องเก้าสิบเออแล้วแบบเห็นนางไปทำ idol ไงก็ว่าเฮ้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งไปตาม idol อยู่ไปแบบไปเย้ยวๆใน Japan Expo หรือ Thailand วะอ่ะสักอย่างเนี่ยไปเย้ยวๆอยู่ก็จะแบบเข้าไปทักบ้างอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปตอนนั้นเป็นเด็กอ้วนๆโง่ๆคนหนึ่งอะที่แบบไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ไม่ได้เป็นดีเจตอนนั้นแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
แต่ตอนนี้ก็ไปงาน idol อยู่นี่
อะไรนะ
แต่ตอนนี้ก็ไปงาน idol อยู่นี่ช่วงเนี้ย
อ่า
เออเออ
จริง การไปงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปงานเดียวไงตังมันก็มีหลายงานทั้งงาน
อ๋อ
idol ทั้งงาน cast เกมทั้งคือเราเราไปหลายงานเว้ยแต่เราแค่ไม่ได้เปิดเผยตัวเองอ่า like this you like this อ่าเป็นการแถที่ดีนะฮะ <laughs> เออผมไปหลายงานคุณคุณจะมาจับผิดผมไม่ได้แหมดูคลิปเก่าๆเยอะดิไอสัตว์คนแซะกูเยอะเรื่องงาน idol เนี่ย
จับตาดูเขาไว้ค่ะทุกคนจับตาดูเขาไว้
เออ เออ <laughs> มาถึงก็เล่นกูเลยนะ <laughs> เอ้ยเราอะไปหลายงานคุณน่ะคิดมากแหมนี่คุณกำลังแบบโยนโบยให้ผมเป็นวัว idol อ่ะคุณคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย
อ๋อไม่ได้พูดอะไร
โอ้โหเสียงสูงเชียวเดี๋ยวหมัดเลยนี่ อาอาเข้าเรื่องกลับมาเข้าเรื่องคุณเป็นอดีต idol ปัจจุบันยังมีแบบคนตามคุณอยู่ไหมโอตงโอตะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังมีนะคะแบบบางส่วนก็ยังยังตามอยู่
โอ้ยังยังยังตามอยู่บ้างแล้วแล้วเขาแบบว่ายังมีขอมาถ่ายเชกงเชกิอะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีนะแต่แบบพอไม่ได้เป็น idol แล้วตังก็คือแบบสามารถเซลฟี่ได้ค่ะ
โอ้ I see I see แล้วคุณคุณไม่คิดจะแบบว่าเฮ้ยทำศิลปินเดี่ยวแบบ
ใช่
idol เดี่ยวกับเขาอย่างงี้บ้างเลยเหรอหรือมันมันเกินยุควัยคุณละหรือยังไง
หนูมีซิงเกิล
เอาใช่เหรอ
ใช่ค่ะโฆษณาปึ๊ก <laughs> ชื่อว่าชายในฝัน
อ่า โอ้ไอ้นี่นี่คุณร้องสดให้ผมฟังได้ป่ะ
เออ
<laughs> ไม่ได้อยู่ในบท
<laughs> ตังอะเป็นคนขึ้นชื่อเรื่องจำเนื้อเพลงไม่ได้เลยนะ
โอ้โหมึงเป็นศิลปินจริงไหมครับเนี่ย <laughs> นี่สคริปต์มีอยู่แค่นี้คุยกันแค่นี้อันนี้คือหลุดสคริปต์แล้ว
เดี๋ยวนะขอนึกท่อนฮุกก่อนดิฮุกเป็นอะไรนะ
เชื่อไหมคลิปนี้ on air ไปอะต้นสังกัดมึงไล่มึงออกแน่
จำได้แล้ว
<laughs> อาจำได้แล้วโอเคอยู่ดีก็จำได้นะ
<laughs> ไม่ได้ร้องนานมากหนึ่งสองสาม เอ๊ะเดี๋ยวนะ
โอ้ อะไรครับเนี่ยผมเป็นเจ้าของค่ายผมไล่คุณออกแล้วครับเนี่ย
เออเราข้ามส่วนนี้ไปดีกว่า
<laughs> ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ชายในฝัน
อ่ะโอเคขึ้น insert ให้สามสองหนึ่ง
เธออาจไม่ใช่หญิงชายที่ฝัน เธอหล่อหรือก็เปล่า ไม่ได้ขี่ม้าขาวกุบกับเมื่อคอยรัก
นี่ผมช่วยคุณเต็มที่แล้วนะคุณต้องขอบคุณผมนะครับเนี่ย
แปลว่า part เมื่อกี้นี้ก็คือตัดออกไม่ใช้
อ่าใช้หมดอะ <laughs> คือผมได้ยินมาว่าคุณนะค่อนข้างใสแบบใสกิ้งเลยผมก็แบบเฉยเจอคนใสแล้วล่าสุดเจอซอฟปอมใสไปกูเล่นไงดีวะจะหยาบก็ไม่ได้จะเล่นแรงก็เดี๋ยวก็ไม่ get โอ้ปวดหัวไปหมดแล้วเจอคนใสเนี่ย
ไม่แต่ get อยู่นะ get
อะ get อยู่เหรอ
ใช่
เฟกแท็กซี่เฟกแท็กซี่รู้จักปะ
ไม่รู้จัก
<laughs> วัดไปอยู่กับเอ๋ยเอ้ยเลย
มันเป็นเรื่องที่คนทุกคนต้องรู้จักเหรอ
อืม นักคณิตศาสตร์อันดับหนึ่งของโลกคุณรู้จักไหม
F Pongpitak
อวยไปอีก
ใครไม่รู้อ่ะ
อืมคิดดีๆคิดดีๆรีวิวแบ็กรีวิวแบ็กรีวิวแบ็ก
อ๋อรู้รู้รู้ที่เขาทำทวิตเตอร์ใช่ไหม
ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
อ่ะฮะ
อ่ะเป็นเกมเมอร์เอ้ยไม่ใช่ทวิตเตอร์ทวิต
อ่าทวิตอ่าใช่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 
ที่เขาเป็นเกมเมอร์
อ๋อ แล้วแล้วคุณรู้ใช่ไหมว่าอดีตเขาเป็นอะไรหรือว่าแบบเขาเคยทำงาน
รู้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 
อ๋อโอเคแต่มึงเสือกไม่รู้จักเฟกแท็กซี่กูยอมใจมึงเลยชิบหาย <laughs> ถามคุณเลยปัจจุบันคุณมีแฟนไหม
ก็มีนะ
อ่าเลิกลากเลิกลากนี่เราไม่นิ่งไง
ก็มีคุยคุยอยู่
สเปคคุณเป็นยังไง
ผู้ชายอะที่ชอบก็ต้องเป็นคนอบอุ่นค่ะใส่ใจรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆเนี่ยข้อนี้เต็มๆเลยกูมีทุกอย่างเลยแต่ไม่มีใครเอากูสักคนเลย
ไม่หรอกพอเวลาคุยไปเรื่อยๆมันอาจจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นไง
<laughs> อืมมีอะไรคือต้องมีท่ายากต้องแบบว่าอุ้มแตงหรือไงริมระเบียง
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคืออุ้มแตงอ่ะ
ฮะ
คือรู้ว่ามันเป็นท่าแบบนั้นแต่นึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นยังไง
ปิดกล้องได้ไหมคุณผู้ชมหาแขกรับเชิญคนอื่นไหมคุณเหนื่อยอะ
ทุกคนรู้เหรอคะทุกคนคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ
กูเหนื่อยคุณผู้ชมสรุปคุณใสหรือคุณไม่ใสเนี่ยฮะคือหลังไมค์ผมบอกผมว่าคุณค่อนข้างใสพอสมควร
ก็ใส่แต่ว่าถ้าพูดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้พอรู้เรื่องอยู่บางเรื่อง
อืมเฟกแท็กซี่เฟกแท็กซี่
ไม่รู้จักจริงๆนะ
<laughs> รู้สึกสะใจแปลกๆว่ะ
โอ้ยเอาเอาพูดก่อนแป๊บนึงคือรู้สึกว่าผู้หญิงอ่ะมันไม่ดูหนังโป๊ปะ
อือหือกูอยากจะคันปากคนรอบตัวกูนี่แม่งพรทับพรีเมียมเต็มเลย
ผู้หญิงนะ
อ่ะถูกต้อง
ไม่รู้คือรู้สึกว่าผู้ชายดูหนังโป๊ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติแต่ผู้หญิงรู้สึกว่าไม่
นี่หล่อนฟังฉันนะหล่อนฟังฉันฉันเนี่ยเป็นตัวแม่ฉันไม่อยากจะพูดอะไรเยอะหรอกผู้ชายอย่างเรานะเขาก็จะแบบเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่ากูเป็นกระเทยจริงถูกป่ะ
หนูรู้ว่าไม่ได้เป็น
<laughs> ทำไม
เพราะหนูรู้ว่า ทุกคนครับคือมันมีรูปผู้หญิงอยู่หัวเตียงค่ะ
อะไรอะไรกล้องไม่เห็นขอร้อง please ไม่เห็น
แพนไปสิแพนไปสิ
คุณคุณอย่ามาโบยความผิดผมไม่มีคุณผมไม่จำเป็นต้องแพลนผมตั้งกล้องไปแล้ว
สาบาน
ไม่สาบานผมไม่ <laughs> ผมไม่สาบานกับคุณ หนูต้องเข้าใจอย่างนี้ไว้ว่าผู้ชายเราเนี่ยมันจะมีวัยแบบวัยแตกหนุ่มก็จะแบบว่าเอาฮอร์โมนพุ่งพล่านแบบพรึสพรึสอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็อยู่ประมาณสักสิบแปดถึงยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้แต่ผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะแบบฮอร์โมนเขามาตั้งแต่ประมาณสิบสาม สิบสองแล้วถูกปะแต่คุณผู้ชมฟังเจนะคนรอบตัวเจอะผู้หญิงสักประมาณยี่สิบเจ็ดขึ้นสักยี่สิบแปดถึงสามสิบสามเนี่ยมันเป็นวัยที่แบบว่าเกิดอะไรกับหัวใจพวกเขาก็ไม่รู้เขารู้สึกว่าการดูหนัง Pornhub เนี่ยมันเป็นแบบกิจกรรมยามว่างบางทีดูแล้วก็หื่นบางทีดูแล้วก็ตลก
ดูแล้วตลก
เออคือเพื่อนกูใช้คำว่าเพื่อนกูนะดูหนังโป๊แล้วขำขำเขามานั่งจับผิดว่าไอ้เหี้ยมึงหนังโป๊มึงทำ story ออกมาได้แบบมึงทำทำไมอ่ะ <laughs> หรือว่าบอกว่า
อ๋อแต่ว่ารู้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 
เออมันมันไม่สมเหตุสมผลอะอย่างอย่างสมมติว่าแบบมึงใส่ชุดแก๊ปอย่างเงี้ยอ่ะคนไทยทำมาใส่ชุดแก๊ปเงี้ยเปิดประตูเข้ามาแต่ประตูที่มึงเปิดมันเป็นประตูห้องน้ำ พ่อมึงมึงจะให้แบบแก๊ปบินเข้าห้องน้ำมาแล้วส่งของงี้เหรอมันก็ไม่ใช่ถูกว่านี่คุณคุณมีคุณมีไอดีไหมเนี่ย
ไม่มี
ฮันนั่นแน่
เพราะว่าดูเว็บอื่นแทน
<laughs> อ่ะวัดระดับความหื่นถ้าวันหนึ่งคุณเจอคนที่ใช่แบบภายนอกแบบโหแม่งใช่เลยเห็นแล้วน้ำเดินเลยคุณจะอยู่ในระดับไหนหนึ่งหุย หล่ออะ ดูดีอะระดับสองหุยแกหล่อมากอยากแดกมากแก คืออยากได้มากระดับสามโหมึงถ้ากูได้แล้วกูจะแบบ ขยมไม่มิดต่อกูจะแบบว่าท่าเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ย คุณต้องเข้าใจมันคือ inner ผมคุณไม่ต้องตกใจโอเคคุณอยู่ในเลเวลไหน
โอเคค่ะ ตังว่าตังอยู่อันหนึ่งอะ
หนึ่งอะไรหนึ่งนิดนิดหนึ่งจุดห้าหรือหนึ่งเป๊ะ
ขึ้นอยู่กับ น่าจะหนึ่งแหละ
อ่า
แต่ว่าก็แบบอุ๊ยแกคนนั้นน่าจะดีเนาะแบบอุ้ยหล่อๆอะไรอย่างงี้
เออเออ อ๋อกูเบื่อพวกแม่พระว่ะ
จริงๆอยากสาบานเลยต้องกี่นิ้วเนี่ย
อ่า อ่าสามนิ้วอันนี้มันอันนี้มันชูสองนิ้วถ่ายรูปแล้วโว้ยคุณคุณนี่แบบว่ามาแนวแม่พระมากๆเลยอ้าวโอเคผมยอมรับได้ผมยอมรับได้แต่เขาบอกว่าคนเรียบร้อยเนี่ยจะเป็นคนเก็บกดจริงหรือเปล่า
เก็บกดเรื่อง
ทุกเรื่องแต่ผมจะเน้นไปเรื่องนั้น
ไม่นะแต่ว่าจริงๆอะไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยแบบผ้าพับไว้ขนาดนั้นอะ แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทจริงๆก็คือจะแบบไม่พูดคำหยาบไม่พูดเรื่องทะลึ่ง
เออ โอ
แต่ตังก็ยังไม่เคยเจอผู้หญิงพูดเรื่องทะลึ่งอะ
้ อะไรนะคุณบอกว่าคุณไม่เคยเจอผู้หญิงพูดเรื่องทะลึ่งขนาดนั้นผมอยากพาคุณมาอยู่รอบตัวผมมากเลยเนี่ย
โอ้จริงๆคือไม่รู้ว่าตังเรียนสายวิทย์ด้วยหรือเปล่าไง
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเรียนคุณมันเกี่ยวกับเรื่องตัวบุคคลคือกูเหี้ย มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากถามเป็นเรื่องที่ผมแบบรู้สึกว่าช็อกพอสมควรทุกคนเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่กลัวบางคนกลัวผีบางคนกลัวความสูงแต่คุณกลัวเช็ดชู่เปียกนี่คืออะไรครับเนี่ย
คือเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่าทิชชู่เปียกเนี่ยไม่ใช่ทิชชู่เปียกที่แบบว่าทิชชู่ก้นเด็กอ่ะไม่ใช่แต่ต้องเป็นทิชชู่แห้งๆแต่ว่าไปโดนน้ำแล้วเปียกอ่ะอันเนี้ยคือมันไม่เชิงกลัวนะแต่แบบมันเห็นแล้วมันจะอ้วกอ่ะมันก็เลยเป็นแบบขยะแขยงแบบอย่าอย่าเห็นห้ามเห็นเนี่ย
เออ อ่า แล้วถ้าเกิดแบบว่าผมเจอคุณอย่างเงี้ยผมว่าจะชู่ชุบน้ำแล้วเขวี้ยงใส่คุณคุณกรี๊ดไหม
ก็คงตกใจอ่ะแต่ว่าก็อาจจะไม่ไม่ถึงกับกรีดมั้งคะ
แล้วแล้วถ้าวันหนึ่งผมทำรายการแกล้งคนอ่ะผมแบบมัดมือมัดเท้าคุณอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเอาคุณไปอยู่ในห้องที่แบบรอบๆตัวคุณเนี่ยแต่แต่ทิชชู่ที่แบบเปียกน้ำอยู่นั้นน่ะแล้วแบบโรยสีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยให้แบบมันหยีๆอ่ะคุณจะรู้สึกยังไงพอเปิดตาออกมา
ก็คงร้องไห้ โอ้ยมันน่ากลัวจริงคือแบบตอนเด็กใช่ป่ะมันจะมีคลาสศิลปะที่ต้องทำเปเปอร์มาเช่อะมันก็คือการเอาหนังสือพิมพ์กับทิชชู่นั่นแหละเอาไปแช่น้ำให้มันเปียกๆแล้วค่อยมาป้ายกาวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า อ่า อ่าอ่า I see I see
คือทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วก็เดินออกจากห้องแบบทำไม่ได้จริง
อืมแสดงว่าเป็นมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมอุ๊ยคนเรามันก็กลัวอะไรแปลกๆเนอะกลัวเทชชู่เปียกแต่ผมว่าแบบชื่อบางคนกลัวน้ำไอ้ชิแล้วแดกน้ำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
น้ำลึกหรือเปล่า
ฮะ
กลัวน้ำลึกหรือเปล่า
น้ำลึกคืออะไร
มันจะมีโรคที่แบบกลัวน้ำลึก
อ๋อ โอเคอ๋อโทษโทษโทษหัวผมมันประมวลผลไปทางแย่ๆว่ะ <laughs> คุยกันมาเนี่ยรวมๆยี่สิบนาทีแล้วถามตังๆดีกว่าว่าถ้าตังๆดูคลิปของ F จริงเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าตอนท่อนสุดท้ายมันจะต้องมีหนึ่งอย่างที่ตังๆจะต้องทำคืออะไรคืออะไร
ดู ช็อตตก
อ่าช็อตตกจะเป็นเซ็กซี่น่ารักหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้แบบบังคับคุณเว้ยแต่ทุกคนก็แบบว่าทำคะแนนดีมาหมดเลย
โอ้ กดดันเลย
ไม่ได้กดดันก็ก็แล้วแต่คืออ่ะคุณสามารถเซ็กซี่ได้ป่ะคุณยี่สิบเจ็ดคุณน่าจะเซ็กซี่ได้แล้วป่ะ
ก็มีมุมเซ็กซี่อยู่เบา
อ่าพอกรุบกรุบเฮ้ยผมอยากเห็นว่ะผมขอเซ็กซี่ได้ป่ะทำยังไงก็ได้ให้ผมรู้สึกว่าเชี่ยแม่ง อย่างเงี้ยอ่าคือแบบโอ้อ่า
ๆเดี๋ยวกลัวออกอากาศไม่ได้อะสิ
อืมคุณก็เอาให้มันออกอากาศได้สิแม่ อี พี แรกแพทพิงกุถกเสื้อขึ้นดีนะกูเบรกทันตั้งหนึ่งช็อตได้ อี พี สองนิ้งอะไรนะนิ้งอดีต บี เอ็น เค กับถอดเสื้อแขนกุดกัดปากหนึ่ง โอ๊ย โอ๊ย โอ้โหกูจะบ้าตายแต่ละคนมันก็คงไม่มีอะไรแรงกว่านี้แล้วมั้งคุณ
ค่ะ
คุณพร้อมปะ
แล้วถ้าไม่แล้วถ้าไม่เซ็กซี่ทำไงอ่ะ
ไม่เซ็กซี่ก็อีกเทคนึงไงไม่ผ่าน <laughs> กูเอาแบบส่วนตัวล้วนๆเลยอะเนี่ย
โอเคโอเค
คุณจะยืนจะนั่งหรือทำอะไรก็ได้ให้ผมรู้สึกว่าแบบว้าวคุณแบบแม่งแม่งแบบอยากจะพุ่งเข้าไปชนคุณอะไร คุณพร้อมใช่ไหมผมนับสามสองหนึ่งคุณจัดมาเลย
โอเค
สาม สอง หนึ่ง action อุ้ยคุณก็ไม่ธรรมดานะ
เอ้ย
อุ้ยคุณโอ๊ยพอแล้วพอแล้วโว้ยไอ้ที่ใจคอไม่ดีเลยโอ้ใจคอไม่ดีเลย คือต้องบอกก่อนว่าทรงเนี้ยคือคุณแบบมาแนวเรียบร้อยเว้ยแล้วพอคุณแบบมาทรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเออคุณดูเซ็กซี่แบบแพงอ่ะคุณเข้าใจใช่ปะเออผมเลยแบบใจคอไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เฮ้ยไปปิดกล้องเปิดสองคนดีกว่า <laughs> เหี้ยเกินเป็นมุกนะครับแม่ <laughs> เดี๋ยวโดนตีหัวแตก อ่ะโอเคถือว่าผมไม่ผ่านนะดอกนี้เอางี้ตังๆฝากผลงานฝากช่องฝากอะไรหน่อยมา
ได้เลยค่ะ ก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ search ว่าตังตัง Channel นะคะ ก็จะมีเป็นแนวไลฟ์สไตล์ค่ะ พากิน พาเที่ยว แล้วก็มีรีวิวของเล่นด้วย
อื
ใช่นอกจากนั้นก็ยังมีไลฟ์เกมนะคะ
ม
ทางเพจ Facebook ตังตัง Channel เช่นเดียวกันค่ะ
โอ้ โอเคโอเคผมเป็นกำลังใจให้คุณนะเห็นบอกว่าเพิ่งมาเริ่มทำใหม่นะครับเห็นว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะครับที่ผมเห็นแล้วแบบเออเห็นความพยายามจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อน idol ที่อยู่ในวงการเออกูเป็น idol เหรอวะเออนั่นแหละช่างมันเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นหนึ่งใน idol ที่แบบว่าอยู่ในเพื่อนร่วมวงอดีตคนรู้จักของผมหรือว่ารุ่นน้องผมเงี้ยก็เออผมก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆ
ได้ค่ะ จริงๆอ่ะหนูดูรายการพี่เอฟถูกป่ะ แล้วมันต้องมีคำถามหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าคนทั้งโลกอ่ะเหลือแค่พี่เอฟคนเดียวไม่ใช่หรอ
อ่ะ อ่ะใช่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 ตอนแรกผมจะถามคุณแล้วแต่ว่าคือคุณบอกว่าคุณมีคนคุยเพราะผมรู้สึกว่าแบบเออผมไม่อยากถามคุณแล้วอ่ะถ้าเกิดผมผมเหลือคุณกับผมอะอยู่สองคนบนโลกคุณเอาผมป่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ <laughs> ก็หนูเตรียมคำตอบมาแล้วไงไม่
กูไม่น่าถามเลยอ่ะทำไมทำไมทำไม
เพราะว่าพี่เอฟดูหื่นกาม
<laughs> จริง <laughs> กูบ้ากามมากกูบอกเลยในกล้องกูเป็นยังไงตัวจริงกูเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เอ้ยแต่ผมดูแลดีนะผม take care ดีนะ
โอ้ใช่สิขับรถรับส่งนี่
อ่าแน่ กัดเก่งไอสัตว์
<laughs>
<laughs> โอเคต่างๆเอฟเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะครับผมเดี๋ยวจะว่าง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวว่างๆเราอาจจะมา collab กันอีกนะครับ ได้เลยโอเคไงวันนี้ก่อนจากกันไปนะคุณผู้ชมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมไปติดตามนะคุณตังตังนะผมจะเรียกน้องไม่ได้เพราะเขาอายุมากกว่าผมเกือบสี่ปีนะก็โอ้โหแต่หน้าเขาเด็กกว่าผมก็คิดดูแล้วกันนะคุณผู้ชมอ่ะนะครับก่อนจากกันไปตังตังจุ๊บกล้องแล้วก็บอกฝันดีคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันนะครับเชิญฮะ
ต้องเซ็กซี่ป่ะคะ
อ่าแล้วแต่ครับผมคือตอนนี้คือกูพร้อมแล้วมากูพร้อมฉีกเสื้อแล้ว <laughs> คือกูแบบกูพร้อมไปแล้ว
เดี๋ยว เอาแฟนโทรเข้าค่ะ
เออเออโอ้มันเป็นการแสดงครับแม่ <laughs> การแสดงครับแม่อ่ะบอกฝันดีคุณผู้ชมหน่อยเอาให้แบบตกคุณผู้ชมมา
สวัสดีนะคะ
เออชื่นใจจริงเว้ยอ่ะคุณผู้ชมไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า <laughs> ไม่ใช่
ปวดฉี่แหละ
โอ้ แรงเกินแรงเกินอ่ะโอเคเจอกันเทปหน้าวันนี้ไปแล้วคุณผู้ชมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปุ๊บ